เราเนี่ย ร้านนี้เราปรุงอาหารใส่กัญชาหรือเปล่าครับ
ไม่ใส่ค่ะ
เพราะฉะนั้นปลอดภัยนะฮะทุกคนมาทานได้เลยนะ อันนี้ใส่กัญชาประกอบในอาหารหรือเปล่าครับ
ไม่มีค่ะ
ครับ มั่นใจได้เลยนะว่ามาทานแล้วปลอดภัย
กัญชา เกียวก็ไม่มีกัญชา
ท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาทานที่นี่ มั่นใจได้เลยว่าไม่มีส่วนประกอบของกัญชาในการปรุงอาหารแน่นอนค่ะ
อาหารนิยมรส ไม่นิยมปรุงอาหารด้วยกัญชา ทุกเมนูของเราจะปลอดภัย สบายใจปลอดกัญชาค่ะ
นี่ครับเจ้าของร้านสกายไลน์สกายล็อกนะครับตรงข้ามวิชาเราได้ไม่ได้ผสมในอาหารเลยนะครับ เราเชิญเข้าไปดูที่ครัวได้เลยนะครับว่าเราเนี่ย
ร้านก๋วยเตี๋ยวอีสานของเรานะครับให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยครับว่าไม่มีสารกัญชาใดๆทั้งสิ้นครับ
ไม่ได้ใส่กัญชาเราเน้นคุณภาพของให้สะอาดแล้วก็สด